ดีครับทักทายแฟนคลับ FC นะครับโอ้มือนี้เข้ามาอยู่ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับอยู่แถวเขต บ้านหนองเสือกนะครับตำบลข้ามไหล อากาศนี่สุดยอดนะมือนี้ฮ้อนแห้งนะครับฮ้อนเลยนะครับทีมงานก็กำลังติดตั้งกันอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ ก็ เป็นไอ้750วัตต์นะครับมือนี้3แผงนะครับน้ำจักสี3ไดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ไป
ใช้ประจำมาเพิ่นนี่เสียวัด
เดี๋ยวพาไปเบิ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็นโมโน่410นะครับ half cut cell นะครับ9 busbar นะ9 busbar นะครับก็เป็น half cut cell นำนะครับ ตัวนี้แผงจะสวยนะครับสีดำ ก็เป็นโมโน่จากค่าย ซันซี่นะครับตัวนี้ ซันซี่410วัตต์นะครับนี่410วัตต์ 9.74 แอมป์นะครับ จำนวน3แผง นี่บ่อบาดาลนะครับ ท่อกับใส่เกลียวนอกเกลียวในทุกเส้นนะครับเตรียมลงนะครับ เตรียมลงตัวปั๊มเนาะเดี๋ยวเบิ่งปั๊มน้ำกัน ปั๊มนี่เป็นไอ้750วัตต์นะครับ 14.5 คิวของแฮนดูโรนะครับ แผ่น เบิ่งน้ำพร้อมกันนะครับ ท่อ2นิ้วนะครับปั๊ม750วัตต์แฮนดูโรนะครับ 14.5 คิว ก็ออกเต็มท่อเลยนะครับเต็มท่อ ก็ลงปั๊มอยู่22เมตรนะครับบ่อนี้น้ำบ่ลึกนะครับ ไหลเต็มดีนะครับ2นิ้ว กับแผงเป็น410นะครับโมโน half cut cell นะครับเป็นของ ซันซี่นะครับกับเป็นเซลล์รุ่นใหม่เป็น PERC cell นะครับ multi busbar แล้วนะครับ แล้วก็ที่ทดสอบน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นชั่วโมงพุ่นละนะครับ หามันเหมิดหามันยังไงนะครับเขาก็สิได้ฮู้นะครับทางเพิ่นก็สิอยู่น้ำจน แล้วพุ่นละครับแต่ละงาน ก็ไหลได้ดีอยู่นะครับ กับโครงการเพิ่นที่ปลูกหญ้าเนาะนี่เพิ่นไถไว้นี่ปลูกหญ้าเลี้ยงควายนะครับ ควาย10 กว่าโตนะครับ
อันหัวหมูแบบ ไปให้เอาดิสลับใส่สลับกลับเลย เรียนสลับกลับปึ๊บกลับปึ๊บเลย ล้อหน้ามันซ้ำล้อหลังสิ
เบิ่งกันต่อนะครับ หลังจากเข้า ล่องมาสักพักหนึ่งนะครับน้ำมันก็
ทางผมเลย
ใสดีนะครับใสดีออกเต็ม2นิ้วคือเก่านะครับเนาะ
ใครเดือดร้อน
โอ้ คันเฮาเปิดแดด มันแดดเบิดมันเซาเอง
แดดเบิดมันก็เซาเอง แดดมาก็ทำงานเองครับ อัตโนมัติโลด ก็ออกดีอยู่ 2 นิ้วก็ออกเต็มดี ท่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อ 2 นิ้วใหญ่ส่ำใดนะครับ หลายคนเบิ่งบ่ออก มันตัวตาเวลาเบิ่งจากกล้องนะครับ ให้เบิ่งขวดน้ำดื่มนะครับ ยับขวดน้ำดื่มใกล้ๆ นะขึ้นมานะครับ ประมาณขวดน้ำดื่มนะครับ ท่อ 2 นิ้วเฮานะครับ ใหญ่ส่ำกันนะครับ กับขวดน้ำดื่มเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ 2 นิ้วคือ 2 นิ้วนะครับ ตามตกลงนะครับ บ่มีลดนะครับ จากทีมงานศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำก็ยังออกดีอยู่นะครับ 2 นิ้วก็เต็มเปี้ย ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ พอรองน้ำมาหลายชั่วโมงนะครับ ก็ยังออกดีอยู่ ก็จะเหลือแต่งานเทปูนนะครับ แล้วก็เรียบร้อยปิดงานนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวปั๊มเป็น 750 วัตต์ Henduro นะครับ 14.5 คิวนะครับ ตัวแผงนี่เป็นซันฟรี 410 วัตต์ โมโน ฮาล์ฟคัตเซลนะครับ ก็เป็นเพิร์กเซล แล้วก็เป็นมัลติบัสบาร์นะครับ ก็คือ กระจกจะมันดีนะครับ รุ่นนี้กระจกจะมันดี ก็ที่เป็นเพิร์กเซลนี่ก็คือบ่ว่าอากาศจะร้อนจะหนาวนะครับ โมโนกับประสิทธิภาพบ่ได้ลดลงนะครับ ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิม เป็นเพิร์กเซลนะครับ บ่แม่นโมโนรุ่นเก่าเนาะ งานตู้งานหยังก็เรียบร้อยนะครับ ตู้คอนโทรลก็เข้าสายให้ครบแล้วนะครับ รายละเอียดงานก็เสิร์ชกันฟ้าสายดินก็เรียบร้อยนะครับ ก็ทำงานปกติ ก็พร้อมส่งมอบนะครับ ใครสนใจงานติดตั้งคุณภาพก็ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 นะครับ ทีมงานศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์เฮานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อยู่บ้านหนองเชือกนะครับ ตำบลคำไหล อำเภอศรีเมืองใหม่ ก็ทีมงานขออนุญาตส่งมอบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณทาง FC นะครับผม ขอบคุณครับ